อ้าวป้าแดงยังไม่รู้เหรอ ทันทันทัน ทันทันทันเปิดให้ดูหน่อยสิ
ถูกแล้วคุณพี่
สุดยอดเลยเต้เต้มึงเฮงปังมากเลยเต้เต้อะสุดยอดเลย
เรานั่งซื้อกันวันนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อหลังจากที่น้องเต้เต้ซื้อสลากออมสินไป100,000 บาท มาแล้วจ้ะ เต้เต้ก็ถูกรางวัลที่
สาม
โอ้โห10,000 บาท แล้วก็เลขท้ายสามตัว40 บาท รวมเป็น10,040 บาท เป็นไงล่ะ
รางวัลที่สามมีแค่ห้ารางวัล
อืม
เออ เราก็คือหนึ่ง
ก็ของเต้เต้100,000 บาทก็เป็นกี่หน่วยนะ มันหน่วยละ100ใช่ป่ะ1,000 หน่วยเนาะ
1,000 หน่วย
อ๋อยินดีด้วยน้อง โอเคโอเค มีเงินมา
แค่ห้ารางวัลเองนะ
มีเงินลงทุนแค่ระยะปีเดียวเองเนี่ย น่าสนใจ อืมพี่ก็เคยลงทุนนี่แหละ พี่แต่พี่ลงทุนแค่20,000พี่ก็ได้10,000เหมือนกัน
น้องยังลดนะคุณพี่น้องเราซื้อก็
ได้10,000แล้วก็ได้เศษอีก900สรุปแล้วได้กำไร10,900
แต่รางวัลที่สามมันน้อยไปหน่อยเนาะ40 บาท
เออใช่
ที่เลขท้ายสามตัวเนาะ
พี่ได้ส่วนใหญ่จะเป็น300 300 300อะรางวัลอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้
ตอนนั้นมัน 140ใช่ไหม150อย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะตีเลขท้ายสามตัวเนาะ
แล้วได้ข่าวว่าคุณแม่ถูกอะไร
อ๋อคุณแม่ถูกเลขท้ายเลขรถ
เลขรถเหรอ
สามีคุณแม่
อ๋อสามีถูก
ได้เจ็ดใบแต่คุณแม่ได้แค่สามใบ
โอ้ยห้องนี้ทำไมรวยกันจังวะ
อยากอยู่ไหม
อิจฉาว่ะ
ซื้อที่ไหมซื้อที่ไหม
ซื้อที่อะไร
ซื้อที่ไหมจะตรงเนี้ย
อ๋อ แบ่งขายใช่ไหมโอเคโอเค
อยู่ห้องนี้
ใครอยู่ตรงนี้เพลง
เดี๋ยวไหว้เสด็จพ่อรอดีกว่า งวดหน้า โอเคครับ
ค่ะ